นี่ครับ จุดนี้ถ้าเราลงจากเขาน้ำเหมียนแล้ว จะเป็น สามแยก ถ้าเราจะไปเที่ยวภูเขมินเราต้องเลี้ยวซ้ายขึ้นไป เลี้ยวซ้ายขึ้นไปภูเขมิน เดี๋ยวเรามาดูเส้นทางกันว่าเส้นทางจะเป็นไง ไปจากนี้ประมาณ เส้นทางก็จะเป็นเส้นทางคอนกรีต บวกกับหินเล็กน้อย พอได้โดด พอได้ก็ นะครับเส้นทางประมาณนี้เลยเป็นหินลอยมีเนินให้โดดบ้างเล็กน้อย ทางขับขี่แบบลายสาดมันๆเลยครับ ครับมีหินลอยครับช่วงนี้ มีเนินให้โดดบ้างเล็กน้อย พอได้หายคันมือ ลายสาดยาวๆ มีต้นไม้ขวางอยู่ครับต้องระวัง ช่วงนี้หน้าฝนก็กิ่งไม้จะล้มเยอะ ลงเนินนี้ไปก็น่าจะถึงแล้วครับ ไร่ภูเขมิน สถานที่เป็นลานกลางเต็นท์ วิวบรรยากาศใช้ได้เลยครับ เป็นอีกหนึ่งท่องเที่ยวจุด แรงแลนด์มาร์คของ จังหวัดระยองที่คนไม่ค่อยจะรู้จักครับ จะรู้จักกันก็ในวงการ เอนดูโรและออฟโรด ครับถึงแล้ว ไร่ภูเขมินนี้เป็นลานชมวิว อันนี้เป็น จุดกลางเต็นท์มีห้องน้ำ มีโซลาร์เซลล์ไว้คอยให้บริการ ห้องน้ำสะอาดสะอาดเลยครับ นี่ครับเดี๋ยวพาชมวิวก่อนหนึ่งมุม นี่ครับ เมฆหมอกกำลังมาเลย สวยงาม นี่ เดี๋ยวพาไปดู ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งครับ ของไร่ภูเขมิน นี่ครับ มีสองจุดด้านซ้ายด้านขวา นี่ครับเขาทำลานไว้ให้แบบ นั่งเล่นปิกนิก หรือจะมากางเต็นท์นอน ก็ว้าวเลยครับ ได้เห็นวิว ท้องฟ้าและภูเขา ที่ล้อมรอบไปด้วย ต้นไม้ที่เขียวขจี นี่ครับ วิวฟางๆเลย ว้าว ต้องลองมาสัมผัสครับ ที่นี่ระยองอำเภอบ้านค่าย และตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวอีกฝั่งหนึ่งครับ ของบ้านครูภูเขมิน มีรถบ้านไว้พอ ให้บริการนักท่องเที่ยวครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดกางเต็นท์ช่วงนี้จะรกนิดนึงครับ น่าจะหน้าฝน ถ้ามากางหน้าหนาวก็จะฟินเลย นี่ครับ มีหมอกจางๆไหลคะคุ้ม ทั่วภูเขา สวยงามเลยครับ